การทำศัลยกรรมบนใบหน้านะคะ ก็ต้องมีการดูช่วงอายุของเราด้วยนะคะ เพราะใบหน้าของเราเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือส่วนบน ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนล่างนะคะ ส่วนบนตั้งแต่อายุ สิบสี่ถึงสามสิบ ปี ส่วนกลางตั้งแต่ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ และส่วนล่างคือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนของใบหน้าเนี่ยก็จะมีการบ่งบอกภาพรวมทั้งนิสัยใจคอความคิดการกระทำการบริหารชีวิตได้ เพราะความเป็นไปของดวงชะตา โดยจะทำงานเสริมกับอวัยวะทั้งห้านะคะ ก็คือคิ้วตาหูจมูกปากอาจจะเสริมในส่วนของหน้าผากและก็คางนะคะ ซึ่งจะใช้ทำนายได้แม่นยำมากขึ้น เราจะดูว่าชีวิตไหนนะคะที่โดดเด่น ก็ให้ดูส่วนที่กว้างที่สุด ยาวที่สุด ช่วงชีวิตวัยนั้นก็จะโดดเด่น และอวัยวะใดนะคะที่อยู่ตรงส่วนนั้นก็จะบ่งบอกได้ว่าคนคนนั้นจะโดดเด่นเรื่องอะไร สมหวังเรื่องอะไร หรือผิดหวังเรื่องอะไร ในส่วนที่เป็นส่วนที่แคบที่สุดของใบหน้านะคะ ก็แปลว่าส่วนนั้นเป็นส่วนที่ขาดสมดุล หรือด้อยความสามารถในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราต้องการทำศัลยกรรมเนี่ยเราจึงต้องรู้ว่าเราอายุเท่าไหร่ และส่วนไหนของใบหน้าของเราที่มีผลกับชีวิตในช่วงอายุนั้นๆ สร้างความโดดเด่นในชีวิตนั้นๆ และต้องการที่จะเพิ่มความโดดเด่นในเรื่องของอะไร เพราะฉะนั้นในการทำศัลยกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะปรึกษาอาจารย์ได้ หรือว่าไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่จะทำศัลยกรรม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะเสริมเพื่อความสวยงาม แต่ทำให้จุดนั้นเนี่ยหรือความโดดเด่นตรงนั้นเนี่ยเสียหายได้ ก็ส่งผลให้เราเนี่ยขาดความสมดุล หรือขาดแคลนในชีวิตบริเวณนั้นได้นะคะ จมูกทรงนี้สวยนะ แต่ว่าในอายุของเราเนี่ยถ้าอายุ ห้าสิบ ต้นไปก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตมาก ถ้าในส่วน ห้าสิบ อาจจะต้องเสริมในส่วนของปากหรือคางเพิ่มเติม ถ้าจมูกทำไปแล้วก็อาจจะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าทำเพื่อความสวยงามให้เข้ากับใบหน้าก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้ก็คืออาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ